สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ผมช่างชัยแฮนด์เมดนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว กระเป๋า เริ่มต้นก็ผิดเลยหมวกครับหมวกคาวบอยนะครับ หมวกคาวบอย ผมมีออเดอร์ลูกค้ามา1ใบนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ผมเลยผลิตขึ้นมา2ใบนะครับ เป็นสีน้ำตาลและสีดำนะครับ ส่วนสีน้ำตาลนะฮะมีเจ้าของแล้ว ส่วนสีดำยังไม่มีเจ้าของนะครับ ก็มารีวิวให้ดูอย่างละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นหนังทั้งใบนะครับ เป็นหมวกคาวบอยหนังทั้งใบ จะไม่เหมือนทุกครั้งนะครับ หมวกใบนี้จะเป็นหนังกลับนะครับ ตัวนี้หนังกลับนะครับ สีน้ำตาลนะครับ และก็สีดำนะครับ ราคาก็จะไม่สูงมากนะครับ ใบนี้ผมเคยทำคลิปทำหมวกคาวบอยไปแล้วอีกใบหนึ่งเป็นหนังออยนะครับ เป็นหนังออย ผมเย็บด้วยงานแฮนด์เมดทั้งหมด มาดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้สายคาดหมวกนะครับ ผมก็ทำเป็นสีน้ำตาลออกเหลืองนะครับ เพื่อตัดกับสีน้ำตาลเข้มนะออกมาดูดีสวยนะครับ ก็เพิ่มความสวยงามนะครับ สามารถเอาออกได้ด้วยถ้าลูกค้าไม่ชอบ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกำหนดขนาดหัวนะครับ ว่าเล็กใหญ่แค่ไหน ก็ ตัวนี้เราก็เพิ่มความสวยงาม ส่วนปีกของหมวกนะครับ อย่างที่เคยนะครับ เคยทำคลิปสอนไว้แล้ว ตัวนี้เป็นลวดขนาด 1.2 มิลนะครับ อยู่ด้านในนะฮะเพื่อปรับทรงปีกหมวกนะครับ เพราะว่าหนังตัวนี้มันเป็นหนังนิ่มนะครับ ไม่ได้หนังอยู่ทรง ก็จัดปีกหมวกเราจะจัดปีกแบบไหนนะครับ ถ้าเป็นทรงคาวบอยก็ กดหน้าเปิดข้างนะครับ หรือจะ ถ้าฝน แดดแรงๆก็ปิดลงมาก็ได้ครับ เพื่อความสวยงามอยู่ที่เราใช้งานแล้วกันเนาะนะตัวนี้ก็มีสายคล้องนะครับ ตัวนี้เป็นหนังเหมือนกันนะครับ เป็นหนังก็สามารถมัดเอานะครับ จะเอาชอบสั้นหรือยาวนะครับ ลักษณะงานนะครับ ออกมาสวยเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานจักรทั้งหมดนะครับ งานจักรทั้งหมดเก็บด้านในให้สวยๆเลยครับ นี่เลย เห็นไหมครับ นะฮะตัวนี้สีน้ำตาลมีเจ้าของแล้วนะครับ นะฮะตัวนี้ 1,900 บาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท ไม่รวมส่ง สีน้ำตาลมีเจ้าของ แต่ส่วนสีดำนี่ครับ สีดำถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับ สนใจก็ติดต่อกันมาได้เลย สีดำสวยมากนะตัวนี้เป็นหนังกลับ สีหนังกลับสีดำตัวนี้สีดำเนี่ยจะหนากว่าสีน้ำตาล จะดูมีน้ำหนักนิดนึงนะครับ แต่ตัวสายยังไม่ได้ทำให้นะครับเผื่อลูกค้าไม่ต้องการเราก็ไม่ต้องทำนะครับ แต่ถ้าใบนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปแล้ว ไม่ชอบสายก็ถอดออกได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สีดำสวยสวยมากผมชอบทั้งสองใบเลยนะครับทั้งสีดำและสีน้ำตาลเพราะว่า เพิ่งเคยทำเป็นหนังกลับนะครับส่วนมากจะเป็นทำเป็นหนังออยด้านหลังผมเนี่ยก็เป็นสีสีนะตัวนี้ทำเป็นหนังกลับมันดูนุ่มนะครับดูสวยผมก็ชอบเลยชอบ นะ ก็เหมือนเดิมครับเก็บด้านในให้สวยๆ นะฮะอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนอกสวยๆเลยครับทรงปีก ออกมาสวยงามสีดำแต่สีดำผมต้องการให้มันดุดันเนาะผมก็เลยเอาหนังออยนะครับสีดำนะฮะ เก็บขอบนะฮะ ทำเป็นตัวคาดหมวกอีกทีหนึ่งติดดาวไว้ด้วยครับนายอำเภอติดดาวนายอำเภอนะก็ฝากด้วยนะฝากผลงานนะครับสำหรับ หมวกคาวบอยนะครับหมวกคาวบอยก็ใบนี้เดี๋ยวผมทำการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ส่วนราคานะครับใบนี้อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ มีค่าจัดส่งต่างหากนะครับถ้าพี่ๆน้องๆสนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ที่เพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยตืดเพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับหรือโทรติดต่อผมโดยตรงเลยที่เบอร์ 0867004625 นะครับถ้าพี่ๆน้องๆ สนใจนะครับหมวกคาวบอยนะครับ ตัวนี้ พร้อมส่งเลยสีดำนะครับพร้อมส่งเลยไม่ต้องรอตัดนะครับตัวนี้พร้อมส่งสีดำนะฮะ ก็ ฝากผลงานนะครับเพจร้านสตางค์เครื่องหนังพิดโลกนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ